ICONSIAM ร่วมกับ HEYONE และ More Than Art and Toy จัดงาน HEYDAY PlayLand เนรมิตดินแดนแห่งความสนุกริมแม่น้ำเจ้าพระยา เปิด Pop-up Store ใหญ่ที่สุดในไทย ขนทัพคาแรคเตอร์ดัง โอไซ มีมี่ เฟย่า เฟอร์เฟอร์ พร้อมเปิดตัวอาร์ตทอยรุ่นพิเศษครั้งแรกของโลก ไฮไลท์สุด exclusive อย่างมีมี่ Blind Box และโอไซ 400% รุ่น limited เฉพาะ ICONSIAM ให้แฟนๆ นักสะสมได้เลือกช็อปและร่วมกิจกรรมสุดพิเศษมากมายระหว่างวันที่ยนถึง 9 ตุลาคม 2568 ณ ริเวอร์พาร์คชั้น G ICONSIAM ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า HEYONE นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ HEYONE ได้เข้ามาไทยเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ครับแล้วก็รวมถึงได้ unbox ตัวกล่องจิ๋วโจ Odyssey ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ของเขาด้วย ก็เพราะส่วนตัวผมชอบแบบ เป็นภาษาจีนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตอนเด็กๆก็แบบไปอยู่จีนมานาน ก็เลยชอบวัฒนธรรมจีนมีความน่ารักอ่ะคือจริงๆผมยังไม่ได้แบบเดินดูทั่วนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าหรือว่าแบบน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือผมเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้สะสมแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตลอดเวลา แต่ว่า พอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเล่นอินแค่ไหนล่ะครับ อินกับอาร์ตทอยคือผมส่วนตัวไม่ได้สะสมแบบสะสมต้องมีทุกชิ้นน่ะแต่รู้สึกว่าแค่มองว่าตัวไหนรู้สึกว่าเหมือนเรา หรือว่าแบบรู้สึกว่า เราเข้าใจเขาผมจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
ยังไงเราสัมผัสได้ยังไง
ผมว่า อาร์ตทอยมันมีเขาเรียกว่าอย่างแบบเรื่องสีเรื่องดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านของ เขาเรียกว่า emotional connection บางอย่างที่เหมือนรูปภาพอะครับผมเป็นคนชอบแบบวาดภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นแบบ figure หรือว่าพอได้เห็น น้องตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเราคล้ายๆกัน อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่า ชอบเก็บเอาไว้ จริง ๆ ชอบแบบมีขนขน แต่จริงๆชอบแบบห้อยได้ครับผมรู้สึกว่าแบบมันเป็น
พกพา
prop อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งสำหรับตัวผมแล้วกันโอ้โห ดีใจมากเพราะก่อนหน้านี้แบบพอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเมืองไทยมีก็น่าจะ น่าตื่นเต้นครับแล้วก็น่าจะหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าผมว่ามีหลายคอลเลกชันเลยที่ในเมืองไทยไม่มี แล้วพอต้องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับแต่พอมาถึงไทยเลยก็ ตื่นเต้นเพราะผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบเยอะตอนนี้ผมก็อยู่ที่HEYONE HeyLand Playday นะครับผม ก็อยู่ถึง 9 ตุลาชั้น G ICONSIAM ริเวอร์พาร์คครับผมก็มาแวะกันมาดูกันได้เยอะๆนะครับ
ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นแบบfeel collection ใหม่แล้วก็เป็น exclusive collection ของ HEYONE ด้วยครับ จริงๆ art toy คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไป1,000%ไปตัวใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือน
บานปลายเหรอ
พองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อย่างใจเลย
เอาตามใจเลยจริงๆ ใช่คือแบบเราอ่ะก็จะชอบแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะแต่ว่าส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็พยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่ามันก็ต้องซื้อแบบ
ไม่เห็นรู้เลย
ทั้งแพ็คไง
ซื้อยกบล็อก
ซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะ
หมดไปเยอะไหมอะ
เออก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้ว แต่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน
ที่จริงเรา
<laughs> ผมจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราจะชอบเอาไปตั้งขึ้น
โมเดลเนี่ย
ใช่เราอาจจะมีเหมือนแบบ ตอนนี้ก็จะมีตู้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่
บานปลายแล้ว
River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันน่ารักดีครับ
ครับจริงๆ HEYONE ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นของเล่นสะสมที่ก้าวก็ ชอบแล้วก็เริ่มจะมาสะสมแล้วโดยเฉพาะมีมีของเราคือน่ารักมาก แบบเป็นตุ๊กตาที่หลับตาแล้วเราหน้าแบบ เราอยากให้เขาแบบนิ่มๆเราอยากจับแก้ม น่ารักมากเป็นตัวที่หลับตา ก็น้องก็จะหลับตาแล้วก็เป็นเหมือนแบบ น้องจะเป็นไข่ที่นักวิทยาศาสตร์ไปพบเจอมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเขาจะฟักมาจากไข่แล้วเป็นตัวชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าศิลปินอ่ะเขาคิด story มาเรื่องแบบน่ารักมากใช่ครับ แล้วก็
อย่างคอลเลคชัน
ชอบจากคอลเลคชันแรกเลย แล้วก็ล่าสุดที่มีความจีนๆผสมไปหน่อยคือ น่ารักมาก ครับ แล้วมีแบบความเป็นผ้าพลิ้วๆอะครับ เหมือนลอยอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ทำได้เหมือนมากก็น่ารัก
อืม จริงๆที่บ้านมีเยอะไหม
มีบ้างมีบ้างอ่ะอาจจะไม่เยอะเท่าคนอื่นนะครับแต่ก็มีบ้างชอบนี่แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ คือ เราสุ่มเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้ secret ไหมโอ้ยถ้าเราได้ secret คือเราจะแบบดีใจมาก
ซึ่งไม่เคยได้
ไม่ค่อยได้ ดวงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เออ
นะแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆแต่ละคอไม่เหมือนกันเลยครับ
จะได้
ถ้าสมมติว่าเรารู้อะไรเงี้ยเหมือนเราเขาบอกเทคนิคมาเราก็จะลองทำแต่สุดท้ายแล้วก็พอเปิดมาก็ไม่ใช่ <laughs> ก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่แฝดเยอะมาก
อ่า เออ
โอ้โหวันนี้ จริงๆก้าวรู้จักกับปอนอยู่แล้ว เคยเล่นละครด้วยกัน แล้วก็ปอนเห็นปอนลงรูปอยู่ตลอด unbox อยู่ตลอดก็แบบเราจะต้องมาตาม เขาให้ได้เท่าเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอนี่มาเจอกันก็ happy ครับ มาเป็นแก๊ง HEYONE ด้วยกันครับ อยากให้แฟนๆ Art Toy HEYONE นะครับ มาที่ ICONSIAM ที่ลานน้ำพุชั้น G เยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิด Pop Up Store ที่ใหญ่มากๆของ HEYONE ก็อยากให้มากันตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ อยากให้มาเยอะๆนะครับ